ว่าแต่ไม่พูดขอพูดหน่อยนะคะ <coughs> ขอเตือนคุณอนุทินหน่อยนะ ระวังนะคะ คุณอนุทิน ระวังจะโดนจุดจุดจุดมันหลอกเอานะ เดี๋ยวก็จะเหมือนสมัครคนที่สองนะคะ จะถาด้วย สองคนเนี่ยระวังให้ดีนะ รู้ไหมว่าเขาคิดอะไรอยู่ ที่เจมจะไม่พูดละพอดีชวนทวารพูดหน่อยตีใช่ใช่ต่อไปอนุทินต้องเป็น พ่อพ่อแฟนของลูกสาวเขาไงเขาเป็นห่วงไง เขาบอกว่าระวังนะ ระวังนะในวินก็โดนมาแล้วเดี๋ยวจะช้ำอกช้ำใจนะจ๊ะอนุทิน อย่าไปหลงอะไรมากมายเวลาเขาพูดอะไรฟังไว้นะ ฟังหูไว้หูเวลาทักษิณพูดอะไรอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงคารมเขานะอืมอนุทินหลงคารมเขาแล้วอนุทินยุ่งเลยนะตอนนี้เศรษฐาก็หลงคารมเขาแล้วไปไปมานายกไม่ใช่ทั้งเลย ฝันฝันได้แต่ฝันฝันฝันว่าจะได้เป็นนายก ฝันไปเลยนะคะคุณเศรษฐาคะ ทุกคนเลยนะคะฉันได้ยินมานะโอ้น่ากลัวเนาะผู้ชายคนเนี้ย ตอนนี้คนที่จะเป็นเหยื่อคือ อีพิธาเป็นเหยื่อทักษิณน้อง เดี๋ยวก็ต่อไปถ้าอนุทินไปยุ่งวุ่นวายอนุทินก็เป็นเหยื่อ แล้วก็ เศรษฐาก็เป็นเหยื่อไอ้ยะโอ้แก่แล้วไม่ไม่เจียมบอดี้เนี่ย <laughs> แก่แล้วทำแต่ชั่ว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  ระวังนะทำแต่ความชั่วลูกหลานตัวเองเต็มบ้านเต็มเมืองในประเทศไทยนะเดี๋ยวลูกพิมพ์ทองทาเลยพี่ลูกหลานๆเต็มเลยต่อไปข้างหน้าตัวเองก็อายุมากแล้วอยู่ไม่ได้สี่เดือนอยู่ก็สักกี่ปี ลูกตัวเองหลานตัวเองต้องทำต่อไปข้างหน้าเข้าใจไหมประเทศไทยเนี่ยประเทศของตัวเองหรือคะ หรือว่าสร้างอาณาจักรไว้หรือคะท่านทักษิณคะหาไอ้ทักษิณเจ้า อย่าชั่วให้มากนะนะจ๊ะ หลอกคนนู้นหลอกคนนี้ระวังค่ะลูกตัวเองจะโดนหลอก อนุทินอย่าไปเชื่ออะไรเขามากนะ เชื่อมากระวังจะผิดหวังนะเชียวโอเค